แพทริเซียคลอดลูกคนที่สองตั้งชื่อว่าน้องแพทริก น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวแพทริเซียกู๊ดนางเอกสาวคนสวยกลายเป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ได้คลอดลูกชายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยตั้งชื่อว่าน้องแพทริก ซึ่งโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีหนุ่มนักธุรกิจค่ะ ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาที่ชูสองนิ้วทั้งคู่และเขียนแคปชั่น สอง โดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ร่วมแสดงความยินดีมากมายค่ะ ล่าสุดนะคะ ในผู้ใช้ ไอ จี อ้ำนิรุดาค่ะ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ที่ทำคลอดให้กับสาวแพทริเซียค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแพทและโน้ตและอุ้มน้องแพทริก เขียนแคปชั่นว่า แพทริก is here คลอดธรรมชาติลุงหมอลูกดก ทำคลอดมากับมือ ด้านของสาวแพทริเซียค่ะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่า thank you for everything นะคะ ในขณะที่โน้ตวิเศษก็บอกว่า thank you for a safe and smooth delivery awake ครับ แล้วก็มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ